กราบสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องที่ฮักแพงกันเบิดสุผู้สู่คนทั้งลาวทั้งไทยและทั้งต่างประเทศเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ อามามื้อนี้ก็มาพบกับ YouTube สาวแรมเซโนอีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้เนาะสาวแรมกะสิพาพ่อแม่พี่น้องมาเบิ่งรถบดทางหรือว่ารถโลเนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นจะเอารถโลขึ้นไปใส่รถลากเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะออกไปแคมป์นอกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเดี๋ยวเพิ่นเช็ครถเช็ครางเรียบร้อยแล้วก็ไปหับเบิ่งหับชมกันเลยพ่อแม่พี่น้อง นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เนาะสาวแรมก็มาถ่ายคลิปเนาะ เพิ่นสอนแปลงรถเนาะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เนาะ แล้วพ่อแม่พี่น้อง เติมหม้อน้ำรถเนาะ แล้วก็สิตาเนาะ เบิ่งใกล้ๆกันเลยพ่อแม่พี่น้อง เนาะมื้อนี้เนาะพอทาชิตาเติมหม้อน้ำรถเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพิ่นสิมาเช็ครถคันนี้พ่อแม่พี่น้อง รถบดทางคันนี้เนาะเพิ่นมาเช็ครถมื้อนี้เนาะ ตอนนี้กำลังใส่หม้อน้ำอยู่เนาะ น้ำ แปลงรถยามแดดเลย ตะเวนเที่ยงเนาะ อ้าวหิวคูไปไหว้บาดนี้ เนาะ และพ่อแม่น้องคันนี้แหละเนาะ <laughs> เติมหม้อน้ำเรียบร้อยเนาะมันสิลองรถบ่เนาะ ว้ายแดดเที่ยงฟ้าตอนนี้กำลังสองโมง สองโมงเที่ยงเลยพ่อพี่น้อง โอ้ยกำลังแดดจ้าเลย เนี่ยทางขึ้นกันเนาะ เนี่ยเนาะ รถข้างล่าง เพิ่นสิลองรถเนาะ เพิ่นเช็คแล้วเพิ่นสิลองรถ ว้าวคันนี้ นี่เพิ่นสิแยกเนาะพี่น้องจักหน่อยเนาะ นี่เพิ่นกำลังเช็คอยู่เนาะ ทางควันเพิ่นเนาะ มันจะเป็นยางเนาะข้างเนาะ โอ้ยแปลงรถเนาะ ยามเที่ยงก็แปลงได้พ่อพี่น้องเนาะทนทานเลย ทนทานคือกับรถโลเลยสร้างแปลงรถนี่ก็ได้ คือรถบดทางเลย แดดก็แข้งน้ำแกงก็ลอยได้เนาะเพิ่นว่านี่นะถูกแล้วพ่อพี่น้อง อาชีพสร้างพ่อพี่น้องเอ้ย มื้อนี้สองคนเนาะพ่อพี่น้องเพิ่นมาแปลงรถมื้อนี้เนาะจัดไปเลยเพิ่นว่า นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องอาชีพช่างเนาะต้องมีความอดทนสูงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะเป็นอาชีพที่มีความอดทนและก็ต้องใจเย็นเนาะพี่น้องเนาะเห็นหยังก็ต้องมีความละเอียดก็ต้องใจเย็นเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็เป็นอาชีพที่เปื้อนเนาะพี่น้องเนาะถ้าบ่ฮักอีหลีนี่เป็นบ่ได้เนาะพ่อพี่น้อง เหือ เหือกรุบเลย มื้อนี้ก็ร้อนแท้ฮ้องว่าเด้อพ่อพี่น้องมื้อนี้ อากาศร้อนแรงอีหลีท่าแขกนี่ ร้อนจนเป็นไห้ ไห้ยิบๆ เนาะ ช่วยกันพ่อพี่น้องเนาะเพิ่นสองคนเนาะมื้อนี้เนาะ รถโลก็หิ้งใหญ่ หิ้งใหญ่ใหญ่พ่อพี่น้องเอ้ย นี่เนาะ หิ้งเพิ่นเนาะ แล้วพี่น้องเอ้ยจักหน่อยเพิ่นก็แยกแล้วเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งนำกันเนาะ เพิ่นแยกรถเนาะ คันนี้เนาะ ฟังเบิ่งประสิทธิภาพเพิ่นเด้อ <laughs> ประสิทธิภาพรถเนาะ เช็ค นกเขาก็ฮ้องอยู่เนาะ หิ้งสูงส่ำกันเลยเนาะ รถโล แต่ละคัน มือใกล้ๆนี่พ่อพี่น้องเนาะ ตัวนี้สายพานเพิ่นที่พัดลมพ่อพี่น้องเนาะมีสายพานเนาะ เป็นเกลียวเหล็กนะ แล้วพ่อพี่น้องเนาะ เพิ่นหันเพิ่นเติมน้ำเรียบร้อยแล้วเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยนี้เพิ่นก็เคลื่อนเนาะพี่น้องเพิ่นสิลองเบิ่งเนาะ ลองดู มีตัวใดแน่ของที่เพิ่นสิได้เช็คอีกพ่อพี่น้องเนาะเพราะว่าเกียมสิได้ออกเวียกเลยเด้ เพิ่นสิมีทางไปแล้วเด้บัดนี้เนาะพ่อพี่น้องรถคันนี้เนาะ แน่เนาะ ทางน้ำเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยสีขาวนี่เนาะเพิ่นห่ออยู่น้อยนะพ่อพี่น้องเอ้ยเป็นท่อต่อเข้าไปพ่อพี่น้อง นี่เนาะ บนขึ้นเพิ่นนะก็เนาะ ลูกชายสแลมก็นอนพ่อพี่น้องเนาะเพิ่นหลับเนาะสแลมก็เลยมาถ่ายพ่อพี่น้องเนาะ นี่หมอไพ่เพิ่นกับพ่อพี่น้อง หมอไพ่เพิ่นอยู่กล้องตัวนี้เนาะ หน่วยหนึ่งเนาะหมอไพ่เพิ่นเนาะ รถคันนี้เนาะพ่อพี่น้องนี่เนาะเบิ่งใกล้ๆข้างนี้พ่อพี่น้องเนาะ เครื่องอะไรเครื่องรถเพิ่นเนาะ ตัวนี้เป็นเป็นลวดเล็กใหญ่อย่างนี้ค่ะอะไรพ่อพี่น้องเนาะ นี่แหละพ่อพี่น้อง เพิ่นไข่พาเพิ่นขึ้นพ่อพี่น้องเนาะ เนาะ ยางโอบพ่อพี่น้องโอบในข้างบนเพิ่นอัดตู อัดนี่ลงผานี่ลงเนาะ เปียวยางมาห้องไว้พ่อพี่น้อง ใกล้ๆเนาะพ่อพี่น้องจะเป็นยางโอบทั้งข้าง ทั้งเทิงก็มีพ่อพี่น้องเนาะ เป็นฟองพ่อพี่น้องเนาะเพิ่นอ้อมข้างไว้เนาะ โฟมพ่อพี่น้อง งัดโฟมจากข้างอันนี้ไว้ เวลาไขประตู ปิดขึ้นปิดลงด้วยพ่อพี่น้องเนาะ ยางอันนี้ก็จะหับไว้อยู่พ่อพี่น้องเนาะ นี่แหละพ่อพี่น้องเนาะ พี่น้องพ่อแม่พี่น้องตอนนี้เพิ่นกำลังไปเอาน้ำมันอยู่เนาะพ่อพี่น้องเนาะ เอาน้ำมันมาใส่รถคันนี้พ่อแม่พี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นเพิ่นสิออกไปแคมป์นอกเนาะพ่อพี่น้องเนาะเพิ่นจะเอารถโลคันนี้เนาะพ่อพี่น้องขึ้นใส่รถลากได้พ่อแม่พี่น้องเนาะ จะออกไปแคมป์นอกพ่อแม่พี่น้องไปเฮ็ดเวียกเนาะ เคลื่อนเลยเนาะพ่อพี่น้อง ถ้าเบิ่งกันเนาะพ่อพี่น้องเนาะเดี๋ยวรถเคลื่อนเนาะสิเป็นจั่งใดเนาะ ตอนนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นก็ยังเสกอยู่เนาะพ่อพี่น้องเนาะยังเสกบ่โดนเนาะพ่อพี่น้องเพราะว่าเพิ่นใส่น้ำมันอยู่ตอนนี้เนาะเพิ่นก็ใส่น้ำมันโหลดใส่เรียบร้อยแล้วเพิ่นก็ เริ่มสิเคลื่อนรถแล้วพ่อพี่น้องเนาะ เติมพลังอยู่พ่อพี่น้อง
ต้นต้น ส่วนนั้นรถงัวเผา
คนก็เติมพลังคือกันกับรถเลย
อยู่ในตลาดนั่นแหละ ผมเห็นเจ้าไปกินสี
โอ้ยอย่ามาลานะ
อ้าวก็เห็นก็ซื้อ
มันก็อยู่น้ำโต
อยู่ไงได้ตัวผมมาเนาะ
กินกันในชื่อว่าที่ว่าเนี่ย
นี่เนาะ
เดี๋ยวนะ
ลองติดเบิ่งหน่อยเนาะ
ลงไฟพอไปคิดก็
ใกล้ๆกันนะเนาะ
ลงไฟข้างในนะ
น้ำมันพร้อมเนาะน้ำพร้อมพี่น้อง
เป็นในกล่องมา ได้
เอ้พี่น้อง มา บึนบึนแล้ว <laughs> บึนแล้วเนาะ ลองหลุดใหม่ไปเนาะ ติดเลย บ๊ายบาย อ้าวตอนนี้กำลังสิแยกแล้วพี่น้อง เห็นนะ มันจะเคลื่อนไอ้น้องเนาะ เป็นกุญแจเพิ่นเนาะ นะพ่อพี่น้องกำลังออกไป เนาะพี่น้องเนาะ กำลังเคลื่อนเลยพ่อพี่น้องเนาะ เนาะพ่อพี่น้อง รถโค้งพี่น้องเนาะ เคลื่อนออกไปนะพ่อพี่น้อง รถคันนั้นก็กำลังสิออกคือกันพ่อพี่น้องเนาะรถดูดคันเนี่ยเนาะ เนาะ ไปแล้ว นี่นะพ่อพี่น้องรถดูดคันนี้กับเพิ่นกำลังสิถอยคือกันเนาะคันนี้กันเนาะ กำลังออกพ่อพี่น้อง กำลังเคลื่อนพ่อพี่น้องเอ้ย ไปแล้วพ่อพี่น้อง เฮ็ดเวียกเด้อพี่น้องเนาะเพิ่นมาเฮ็ดเวียกเนาะ เด้อพ่อพี่น้องเนาะ ถอยหลังไปพุ่นแหล้วเนาะ กองไปกองดินพ่อพี่น้องเนาะ ถอยหลังไปกองดินพ่อพี่น้อง แล่นไปพุ่นพ่อพี่น้องหลังโรงงานพุ่นเนาะ แล่นไปพุ่นเนาะ พี่น้องเพิ่นไปส่วนเอาดินทรายมาเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นไปส่วนเอาดินทรายมา สิส่วนไปไสเนาะไปเบิ่งกันพ่อพี่น้องเนาะ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นกำลัง ส่วนย่างไปพุ่นแหละพ่อพี่น้อง มันจะโค้งมาทางนี้พ่อพี่น้องเนาะ โค้งทางข้างเนาะเพิ่นสิไปถอกอยู่บนกอง บอนเขาเจ้าเอารถ ลากมาเมื่อก่อนเด้พ่อพี่น้องเนาะ ลงอยู่หันเด้เนาะ เอาดินถอกใส่บอนรถตีนรถลากพ่อแม่พี่น้องเนาะ บอนรถที่เราลากจอดไว้หันเนาะ เอาทรายไปถอกใส่เนาะพ่อพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นสิเอารถขึ้นใส่หลังรถลากได้พ่อพี่น้องเนาะ แบบนี้เนาะ แน่ ออกมาแล้วเนาะ เพิ่นถอกดินใส่หัน จะมีรถขึ้นใส่รถลากแล้วพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เนาะเพิ่นเอาหินขึ้นแล้วเนาะ เอาดินมาถอกใส่เรียบร้อยเนาะพ่อพี่น้องเนาะ ตอนนี้เพิ่นยังบ่ได้แยกเนาะพ่อพี่น้องเนาะเพิ่นขับลองเบิ่งซื่อๆเนาะ ยังบ่ทันแยกรถเนาะ เนาะพ่อพี่น้องเนาะ นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะเพิ่นเอารถขึ้นรถลากเป็นที่เรียบร้อยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ <laughs> มีผู้ <laughs> มีผู้อันนั่นนี่โบกมือเบิ่งทางขึ้นอีกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะซอยกันพ่อแม่พี่น้องเนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเด้พ่อแม่พี่น้องเพิ่นจะออกไปแคมป์นอกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะรถก็เนาะให้รถลากแก่ออกไปเพราะว่าเพิ่นสิเฮ็ดซ่อมแซมทางอยู่นอกเด้พ่อแม่พี่น้องแคมป์นอกเนาะนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานกันเนาะแต่ละมื้อแต่ละเว็นเนาะแต่ละรถรถคันนี้เพิ่นกำลังสิโง่เข้าไปอันนั้นเนาะพ่อแม่พี่น้องไปกวดดินแปลงแปลงดินบ่อนที่รถลากจอดกี้นี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะจักหน่อยเนาะเพิ่นยังรอท่าเนาะรอท่ารถลากออกก่อนเนาะพี่น้องเนาะแล้วเพิ่นก็ส่วนดินแปลงปรับหน้าดินไว้เนาะพ่อพี่น้องเนาะพ่อพี่น้องเนาะ <laughs> มาเบิ่งเนาะพ่อพี่น้องรถโดดเพิ่นสิโดดเฮ็ดหยังเนาะเพิ่นสิเฮ็ดหยังกันเนาะนั่นพ่อแม่พี่น้องออกไปแล้วเนาะรถลากแก่รถโลไปนี่เป็นที่เรียบร้อยเนาะพ่อพี่น้องเนาะหรือว่ารถบดทางนั่นเองเนาะพ่อพี่น้องตอนนี้ก็เหลือแต่รถดุดเนาะพ่อพี่น้องเพิ่นยังแปลงเนาะแปลงดินพ่อพี่น้องเอ๊เพิ่นว่าแปลงอันนี้พ่อพี่น้องแปลงบ่อนเอารถขึ้นรถลงนี่เนาะพ่อพี่น้องเนาะอ้าวพ่อแม่พี่น้องมาฮอดนี้เนาะก็ถึงเวลาสมมาพาควรเด้พ่อแม่พี่น้องเนาะสาวแรมก็สิขอจบคลิปก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะฝากกดติดตามกดกระดิ่งเด้อพ่อแม่พี่น้องเพื่อบ่อยากพลาดคลิปใหม่ๆจากสาวแรมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะพบกันคลิปหน้าเด้อพ่อแม่พี่น้องสำบายดี